สวัสดีครับ อยู่ในเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Assetto Corsa นะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง Mod รถนะครับ แล้วก็ลงสนามของเซิร์ฟไทยนะครับ ที่เขาไปเล่นหลังถนนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เข้าไปที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ อยู่ข้างในตัวใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ โหลด สอง อันนี้นะครับ จะเป็น Content Manager นะครับ เอาไว้เข้าเกมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแพ็คนะครับ เอาไว้สำหรับลงสนามแล้วก็ลงรถที่เขาใช้เล่นกันใน Map นั้นนะครับ โอเค แล้วก็ตัวเกมนะครับ ตัวเกมจำเป็นจะต้องมีแพ็ครถญี่ปุ่นนะครับ Japanese Car นะครับ อ่า ก็นี่นะครับ Japanese Car Pack นะครับ หกสิบสาม นะครับ หกสิบสาม บาท ก็ไปซื้อมาไว้นะครับผม โอเค ทีนี้นะครับ อ่ะ หลังจากที่เราโหลดสองอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็มีอยู่สองวิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้เราไปที่ Content Manager ตัวนี้นะครับ อ่ะ Content Manager แล้วเราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกโปรแกรมแตกไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Extract นะครับ ตัวนี้นะ Extract to นี่นะครับ ก็ถ้าใช้ WinRAR ก็ใช้ WinRAR ก็เข้าไปเลยนะครับ ไปเข้าไป ก็เข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกไปได้เลยนะครับ ถ้าใครใช้ WinRAR เนาะนะครับ อ่า แล้วก็แยกไปที่นะครับ อ่ะ แล้วก็เลือกไว้ที่หน้าจอเราเลยนะครับ โอเค แล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ มันก็จะแยกโฟลเดอร์ใหม่ออกมาให้นะครับ แบบนี้นะครับ พอได้โฟลเดอร์ใหม่ปุ๊บ เข้าไปข้างในนะครับ มันก็จะมีตัวเอาไว้เข้าเล่นเกมนะครับ เป็น Content Manager นะครับ อ่ะ โอเค มี Content Manager แล้วทำยังไงต่อนะครับ อ่า พอมี Content Manager แล้วใช่ไหมครับ โอเคเนาะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็จะหน้าตาแบบงงๆอย่างนี้นะครับ อ่ะ โอเค หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับ เอาไฟล์นี้นะครับ กดนะครับ กดตัวนี้นะ แล้วก็เปิด Content Manager ขึ้นมาไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวย่อก่อนนะครับ แล้วเราก็ลากลงได้เลยนะครับ ลากลงนะครับ แล้วมันก็จะมีลูกศรแบบนี้นะครับ สีเขียวๆอย่างนี้ เรากดแล้วก็เลือก Install ไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นการติดตั้ง Map นะครับ อ่ะ อันนี้วิธีที่หนึ่งเนาะ กด Install ไปเลยนะครับ มันจะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โอเค วิธีที่สองทำยังไงนะครับ วิธีที่สองนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปใน เอช เอช อาร์ Pack นี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปเลยนะครับผม อ่า แล้วก็มาดูที่คำว่า Content นี้นะครับ คำว่า Content นี้นะ นะครับ โอเคเนาะ เรามาคลิกเข้าไปนะครับ สำหรับใครที่ใช้ WinRAR นะครับ แล้วเราก็ เปิด Steam ขึ้นมานะครับ เปิด Steam ขึ้นมา อ่า แล้วเราก็เลือกไปที่เกมเนาะ แล้วก็คลิกขวานะครับที่ตัวเกมนะครับ แล้วก็ manage นะครับ อ่า หรือว่าใครใช้ภาษาไทยก็เขียนว่าจัดการนะครับ แล้วก็ browse local file นะครับ อ่า กดอันที่สองนี้นะ นะครับ กดเข้าไปเลย ปึ๊บ นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นโฟลเดอร์เอาไว้เก็บเกมนะครับ จะสังเกตว่ามีคำว่า content นะครับ content เหมือน ในนี้เลยนะครับ คำว่า content นี้นะครับ อ่า วิธีการก็คือให้เรานะครับ ดึงลงมาทับได้เลยนะครับ ดึงลงมาในพื้นที่ว่างตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ มันก็จะเขียนไฟล์ทับลงไปเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็รอ รอ รอมันติดตั้งนะครับ อ่ะ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะเป็น Content Manager เนาะ นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Content Manager ของเราเลยนะครับ ที่เราติดตั้งไว้นะครับ ที่เราโหลดมาเนาะ นะครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้ให้เรามาสังเกตนะครับ ที่คำว่าออนไลน์นะครับ ออนไลน์ ตรงนี้นะครับ คำว่าออนไลน์ด้านบนนะ นี่นะครับ ออนไลน์เลยนะครับ แล้วก็กด อ่ะ กดคำว่าออนไลน์ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงช่อง ค้นหาตรงนี้นะครับ นี่ตรงรูปเครื่องหมายนะครับ ตรงนี้เลยนะครับว่า hot head อ่ะ มันก็จะขึ้นเซิร์ฟเป็น hot head racer เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ โอเค ทีนี้ทางขวามือนี่ครับ จะเป็นรถนะครับ เนี่ยจะเป็นรถนะครับ ที่ เราสามารถเลือกเล่นได้นะครับ ศูนย์ทับหนึ่ง ก็คือมีคนเล่นไปแล้วนะครับ อ่ะ เจ็ดทับแปด นี้ก็คือเล่นไปแล้วหนึ่งคันเนาะ เหลือเจ็ดคันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาเลือกได้เลยนะครับ อ่า มาเลือกขับได้เลยนะครับ พวกนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวอย่างสักคันละกันนะครับ อ่ะ เป็น เอ สิบห้า คันนี้ละกันเนาะ นะครับ หลังจากนั้นให้เขาเรากดคำว่า join นะครับ ด้านล่างนี้เลย จอยเขียวๆนี้นะครับ กด join เข้าไปเลยนะครับ โอเค ก็รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันโหลดสักครู่หนึ่ง อ่ะ มันก็จะโหลดนานๆอย่างนี้นะครับ ก็รอมันโหลดนะครับ เพราะว่ารถมีจำนวนประมาณ สี่สิบ คันนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วเนาะนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ให้เรากดไปที่พวงมาลัยเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เราจะเห็น นะครับว่ามีคนเล่นนะครับ อยู่ข้างหลัง อ่ะ เป็นคนไทยนี่แหละ แล้วก็จะมีน้องในดิสนะครับ อีกคนหนึ่งไปโทนี่ออกกล้องหน่อยเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแซงขึ้นไปเลยแซงขึ้นไปเลย
ออกไปกันเลย
อ่านะครับ นี่ครับก็จะมีคนเล่นนะครับ เอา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 
ดัง
ใจเย็นสิลูกพี่
ไปเอาเรืออะไรมา
เอ สิบห้า นี่ครับก็จะขับแข่งกันประมาณนี้แหละ ถนนกว้างๆโล่งๆ
เออเออ ก็ ทำอาหารมีแต่ละอันไม่รู้ผมไม่รู้ เอาลาวได้บ่ ไม่รู้
อ่ะโอเคเนาะสำหรับการลง Mod รถคันอื่นๆ หรือว่าเล่นคนเดียวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการลง Mod ทางด่วนของเซิร์ฟไทยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นกับน้องๆก่อนนะครับ
หมอบ ไปแล้วไป ไปหน้าเราบ่ <laughs> เอารถเหียบ เอาอยู่อย่างละเกมชีวิตแท้ว่าเป็นสีดอกนะครับบ่เป็น ชีวิตแท้ เกมแท้ เอ้า <laughs> ฮักกูละไปฮักกูละ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับผมอ่าก็คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปอธิบายเกี่ยวกับการสมัครสมาชิกประจำช่องของเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้เปิดระบบสมัครสมาชิกไว้แล้วนะครับ ก็ใครที่ต้องการสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ มีแค่ขั้นเดียวนะครับ ตอนนี้มีเพียงขั้นเดียวก็คือ ยี่สิบ บาทนะครับอ่าการที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็จะสามารถคอมเมนต์แบบมีอีโมจิมีสติกเกอร์ได้นะครับ ตอนที่ผมไลฟ์สดใน YouTube เนาะแล้วก็จะมีตัวอีโมจิหลังชื่อนะครับ เป็นตามระดับขั้นเป็นเดือนเป็นเดือนไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ของช่องนี้บ่อยๆนะครับอ่าสำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนผมนะ ก็เพียง ยี่สิบ บาทเองนะครับ ต่อเดือนนะครับ สามารถกดได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ